สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หางานสมัครงาน วันนี้กลับมาพบกับเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้วันที่ สิบสอง พฤษภาคมค่ะ วันนี้เจนมีตำแหน่งงาน พี่เลี้ยงเด็กและก็แม่บ้าน รวมถึง สิบสอง สถานที่มีที่พักให้งานดีเงินดีมาฝากกันนะคะ ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วย ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามมาด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดตำแหน่งงานดีๆที่เจนได้นำมาอัปเดตให้วันนี้วันที่ สิบสอง เจนเลยจัดงานทั้ง สิบสอง สถานที่มาฝากกัน เป็นการฉลองของวันที่ สิบสอง พฤษภาคมไปด้วยกันนะคะ และก่อนอื่นเลย ทุกคนต้องสัญญากับเจนก่อนนะคะ เพราะว่างานวันนี้มีเยอะถึง สิบสอง สถานที่ ใครที่สนใจนะคะ ก็กรุณาฟังให้จบด้วยนะคะ เพราะว่าเจนจะบอกรายละเอียดไว้ทั้งหมดในคลิปแล้วนะคะ แล้วก็ใครที่มาคอมเมนต์ช่วงนี้เจนอาจจะตอบคอมเมนต์ช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้งานเจนเยอะ แต่ว่าเจนก็พยายามหางานมาอัปเดตให้ทุกคนเรื่อยๆนะคะ ก็สัญญาก่อนว่าจะฟังให้จบคลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันที่ ของที่แรกนะคะ ที่ที่หนึ่งนะคะ ก็ประกาศรับสมัครครูพี่เลี้ยงน้องอายุสามขวบ ขอคนที่พูดภาษาอังกฤษได้ เป็นเคสงานประจำนะคะ ก็คือกินนอนอยู่ที่บ้านนะคะ ก็มีที่พักให้ รายได้นะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท สถานที่นี้นะคะ จะอยู่ที่จังหวัดสระบุรี รับหญิงไทยนะคะ อายุตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปีค่ะ ใครที่พูดภาษาอังกฤษได้ สามารถสอนน้องที่อายุ สาม ขวบได้นะคะ อยู่แถวสระบุรี ก็สามารถไปสมัครที่นี่กันได้ นี่ที่ที่ที่หนึ่งนะคะ มาต่อกันที่ที่ที่สองกันเลย ที่ที่สองนะคะ ก็ประกาศรับสมัครแม่บ้านทั่วไป แต่ต้องสามารถทำอาหารได้ เป็นเคสแบบพักประจำเหมือนกันค่ะ ก็คือกินนอนอยู่ที่บ้านเลยนะคะ รายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท รับผู้หญิงไทยนะคะ อายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปีค่ะ สถานที่ปฏิบัติงานจะอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนั่นเอง สองที่แล้วนะคะ สำหรับจังหวัดสระบุรี มาต่อกันที่ที่ที่สาม ที่ที่สามนะคะ ต้องการคนจบ พี เอ็น หรือ เอ็น เอ ดูแลติดตามคุณยายนะคะ เหมือนเลขานะคะ อยู่เป็นเพื่อนคุณยาย แล้วก็ติดตามคุณยายช่วยเหลือคุณยายนะคะ คุณยายแข็งแรงนะคะ ปกติดี เป็นเคสงานประจำ อยู่เป็นเพื่อน แล้วก็บวกเลขาให้กับ เป็นพัน เป็นทั้งเพื่อน แล้วก็เลขาให้กับคุณยายนั่นเองค่ะ รายได้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท รับเป็นผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงไทยอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปีค่ะ อันนี้คืออยู่กับคนแก่นะคะ แล้วก็คุณยายอาจจะตอนนี้ร่างกายแข็งแรงอยู่อาจจะทำงานอยู่นะคะ ก็คอยคอยช่วยเหลือคุณยายทำงานด้วย แล้วก็คอยอยู่เป็นเพื่อนคุณยายนั่นเองค่ะ สถานที่ปฏิบัติงานนะคะ จะอยู่ที่ลาดพร้าวนั่นเอง สำหรับใครที่สนใจงานนี้นะคะ ก็สามารถสมัครได้ มาต่อกันที่ที่ที่สี่นะคะ ที่ที่สี่นะคะ ก็ประกาศรับสมัครพี่เลี้ยงน้องกึ่งแม่บ้าน เป็นทั้งพี่เลี้ยงแล้วก็จะเป็นแม่บ้านในตัวนะคะ เป็นรูปแบบของงานประจำก็คือกินฟรีอยู่ฟรีอยู่ที่บ้าน สามารถขับรถยนต์ได้ต้องมีใบขับขี่ด้วยนะคะ น้องอายุสี่ขวบไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้ว ขับรถไปส่งน้องไปโรงเรียน ระหว่างที่น้องไปโรงเรียนก็ทำงานบ้านนะคะ เช่นกวาดถูบ้านซักผ้ารีดผ้าอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็ถึงเวลาไปรับน้องไปโรงเรียนก็ไปรับน้อง แล้วก็ส่งทำกับข้าวให้น้องกิน หรือว่าเตรียมอาหารให้น้อง พาน้องอาบน้ำอะไรประมาณนี้นะคะ รับนะคะ คุณสมบัติของผู้สมัครก็รับเพศหญิง อายุ สามสิบถึงสี่สิบสาม ปีค่ะ สถานที่ปฏิบัติงานอยู่ที่สามเสน รายได้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนั่นเอง มาต่อกันที่ที่ที่ห้านะคะ ที่ที่ห้าก็ประกาศรับสมัครพี่เลี้ยงน้องกึ่งแม่บ้าน น้องอายุ เจ็ด เดือน เป็นเคสของงานประจำนะคะ กินฟรีอยู่ฟรี รับนะคะ คุณสมบัติของผู้สมัครก็รับตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปีค่ะ สถานที่ปฏิบัติงานก็จะอยู่แถวบางนา รายได้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนั่นเอง มาต่อกันที่ที่ที่หกนะคะ ที่ที่หกก็ประกาศรับสมัครแม่บ้านทำอาหารได้บ้าง อันนี้ก็คือไม่ต้องทำถึงขั้นแบบภัตตาคารนะคะ คือทำกินได้นะคะ ก็ทำได้บ้าง เป็นเคสของงานประจำเช่นเดียวกัน กินฟรีอยู่ฟรีอยู่ที่บ้าน รับผู้หญิงไทยนะคะ อายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปี สถานที่ปฏิบัติงานจะอยู่แถวถนนราชพฤกษ์ รายได้นะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทค่ะ สำหรับใครที่ชอบทำอาหารนะคะ ก็ลองไปสมัครที่นี่กันดู มาต่อกันที่ที่ที่เจ็ดกันเลย ที่ที่เจ็ดนะคะ ก็ประกาศรับสมัครแม่บ้านทำกับข้าวได้ เป็นงานประจำเช่นเดียวกัน คุณสมบัตินะคะ รับผู้หญิงไทยอายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปี สถานที่ปฏิบัติงานนะคะ จะอยู่ที่กรุงเทพมหานครค่ะ รายได้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ก็ที่พักก็เขาก็มีให้นะคะ ก็กินฟรีอยู่ฟรีอยู่ที่บ้านเลยค่ะ มาต่อกันที่ที่ที่แปด ที่ที่แปดนะคะ เป็นพี่เลี้ยงน้องอายุแค่สองเดือน เป็นเคสของงานประจำเช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีค่าข้าวให้ด้วยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท แล้วก็รายได้ต่อเดือนนะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะ คุณสมบัติของผู้สมัครในครั้งนี้ก็ต้องการเพศหญิง อายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปี สถานที่ปฏิบัติงานจะอยู่แถวพระรามสามนะคะ สำหรับที่ที่แปด มาต่อกันที่ที่ที่เก้า ที่ที่เก้าก็ประกาศรับสมัครพี่เลี้ยงน้องอายุสามขวบ เป็นเคสของงานประจำเช่นเดียวกัน คุณสมบัติของผู้สมัครก็คือเพศหญิงนะคะ อายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปี รายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท สถานที่ปฏิบัติงานอยู่ที่รามคำแหง มาต่อกันที่ที่ที่สิบกันเลยนะคะ ที่ที่ที่สิบนะคะ ประกาศรับสมัครแม่บ้านทั่วไป อันนี้รับแรงงานต่างด้าวด้วยนะคะ ทั้งพม่ากะเหรี่ยงไทยใหญ่ที่มีเอกสารครบนะคะ มีการทำสัญญาว่าจ้างครบ แล้วก็ไปสมัครสามารถสมัครที่นี่ได้ เป็นรูปแบบของงานประจำเช่นเดียวกัน พักอยู่ที่บ้านเจ้านายนะคะ อันนี้รับเคสคู่นะคะ คือรับสองคนค่ะ รายได้คนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ขอแรงงานต่างด้าวนะคะ อายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปี สถานที่ปฏิบัติงานจะอยู่แถวลาดพร้าวนั่นเอง ใครที่สนใจนะคะ พี่น้องแถว พี่น้องต่างด้าวนะคะ ทั้งพม่ากะเหรี่ยงไทยใหญ่นะคะ ที่มีเอกสารครบ ก็สามารถไปสมัครที่นี่กันได้ ที่ที่สิบเอ็ดแล้วใช่ไหมคะ ก็ที่ที่สิบเอ็ดนะคะ ก็ประกาศรับสมัครพี่เลี้ยงน้องกึ่งแม่บ้าน น้องอายุห้าขวบแล้วก็เก้าขวบค่ะ มีน้องสองคน เป็นเคสของงานประจำ รับผู้หญิงไทยนะคะ อายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปี รายได้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สถานที่ปฏิบัติงานอยู่ที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนั่นเอง และที่สุดท้ายของวันนี้ที่ที่สิบสองนะคะ ก็ประกาศรับสมัครพี่เลี้ยงน้องแรกคลอดนะคะ เป็นเคสของงานประจำ รายได้อยู่ที่ สองหมื่น บาท รับผู้หญิงไทยนะคะ อายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปีค่ะ สถานที่ปฏิบัติงานจะอยู่แถวอ่อนนุชนั่นเอง สำหรับใครที่สนใจ สิบสอง สถานที่นี้นะคะ ก็สามารถไปสมัครกันได้นะคะ ใครที่พร้อมเริ่มงานสามารถแพ็คกระเป๋าเข้าศูนย์ได้เลย มีที่พักฟรี อาหารฟรี สามมื้อ ไม่เป็นงานนะคะ ทางศูนย์เขาจะสอนงานให้ ถ้าเป็นงานแล้วเขาถึงจะส่งไปทำงานตามสถานที่ต่างๆนะคะ รายได้นะคะ ก็จะมีคนถามว่าถ้าเป็นงานแบบนี้เขาจะหักรายได้หรือเปล่า อันนี้ถ้าเจนอ่านรายละเอียดดูคร่าวๆนะคะ เขาจะหักแค่ครั้งเดียว แล้วก็ครั้งต่อไปนะคะ เขาจะให้รับรับเงินจากนายจ้างโดยตรงเลยนะคะ ไม่มีการผ่านศูนย์ ก็น่าจะเหมือนเสียค่าสมัครอะไรประมาณนี้นะคะ แค่ครั้งเดียวนะคะ แล้วก็ครั้งต่อไปเราก็สามารถรับเงินจากนายจ้างโดยตรงเลยค่ะ ที่ศูนย์ใหญ่นะคะ ที่ศูนย์ใหญ่ที่เปิดรับสมัครณตอนนี้นะคะ จะอยู่ที่หมู่บ้านรัตนาธิเบศร์ซอยแปด ติดกับเซ็นทรัลบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี อันนี้คือเป็นศูนย์ของเขานะคะ เป็น เป็นศูนย์ พี เค Nursing Care นะคะ เป็นศูนย์ที่ให้บริการเกี่ยวกับ แม่บ้านหรือว่าพี่เลี้ยงเด็กนะคะ อันนี้เป็นศูนย์รับสมัครใหญ่เขานะคะ ใครที่สนใจอยากสมัครวิธีการสมัครนะคะ เดี๋ยวเจนทิ้งเบอร์ไว้ที่ใต้คลิป สามารถเข้าไปดูที่ใต้คลิปกันได้ สำหรับใครที่ดูไม่เป็น ก็ ปุ่มขวามือนะคะ ของหน้าจอจะมีปุ่มสามเหลี่ยมเล็กๆอยู่ กดเข้าไปแล้วก็มันจะแจ้งแสดงรายละเอียดที่เจนเอาไว้ที่ใต้คลิปให้นะคะ หลายคนคงสงสัยว่าทำไมเจนไม่แจ้งในคลิปนะคะ เพราะว่าบางทีการประกาศรับมันก็จะมีการสิ้นสุดลงนะคะ เจนก็จะได้ไปปิดเบอร์ไว้นะคะ ก็จะเป็นการปิดรับสมัครในครั้งนั้นไปด้วย อันนี้เข้าใจในการทำงานของ YouTube ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ปิดเนี้ยเขาอาจจะสั่งปิดช่องเราก็ได้ ถ้ามี การรบกวนเยอะๆนะคะ อันนี้ต้องเข้าใจใน การทำงานของ YouTube กันด้วยนะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าเบอร์โทรศัพท์อยู่ใต้คลิปสามารถเข้าไปดูได้สำหรับใครที่สมัครก็ระบุรายละเอียดให้ชัดเจน เช่นอยากสมัครพี่เลี้ยงน้องอยู่ที่สามเสน ก็ระบุบอกให้ให้ชัดเจนนะคะ ในการติดต่อประสานงานในการโทรไปแต่ละครั้งนะคะ สำหรับวันนี้เจนเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อน หากต้องการให้เจนทำงานแบบนี้เยอะๆนะคะ หางานหลายๆสถานที่มาบอกในคลิปเดียวแบบนี้ก็สามารถบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เจนจะได้ทำแบบนี้เยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้เจนเองต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ